ท่านผู้ชมครับเรามาดูราคาน้ำมันในตลาดโลกสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับราคาน้ำมันเนี่ย ในสัปดาห์ที่แล้วก็ในช่วงที่ผ่านๆมาก็รู้สึก
เป็นขาขึ้นเลยนะฮะ
ขาขึ้นตลอดนะครับสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างโอ้ขึ้นตลอด
แต่ ก็ ก็ยังก็ยังก็ยังขึ้นตลอดอยู่นะฮะวันละเล็กวันละน้อยก็ถือว่าขึ้นอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ฮะ ครับนะ ครับ
นี่คือเป็นไปตามหลักของการวิเคราะห์ทางโหราทางโหราศาสตร์แต่บางมันกลายเป็นว่าลักษณะของการสะท้อนในของของของในตลาดข้อเท็จจริงเนี่ยก็มาตรงกับของเราพอดีพอดี
ครับ ครับ ใช่ คือคือปกติเนี่ย มันดวงดาวเนี่ยมันก็เหมือนสรรพสิ่งในโลก
อ่าฮะ
มันก็เหมือนปรัชญาของ พระพุทธเจ้าที่มันอยู่มีอยู่ในธรรมชาติเพียงแต่ว่าใครไปศึกษาใครไปค้นพบมาอธิบายให้เข้าใจได้
ฮะ เราโชคดีเรารู้ล่วงหน้านะ
ฮะฮะก็เราเราก็ถือถือว่าเอ่อครูครูก็มอบมาให้เรามาทำหน้าที่นี้มาสื่อมาสื่อให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ฮะ โหราศาสตร์มีมีมีครูขลังครับ
มีครูขังนะครับอันนี้เราก็เราก็ถือว่าเราเราก็ทำนำทำวิชานี้สืบสืบต่อ
ครับ
นะครับเอ่อตอนนี้เรามาดูทองคำบ้างครับทองคำเนี่ยทองคำเนี่ยโอ้โห
ใครก็รู้นะครับ
ปกตินี่ทำนิวไฮมาตลอดเลยนะครับในเดือนตุลาคมเนี่ย
ครับ ครับคนทั่วไปในสังคมรู้นะว่า ทองคำปัจจุบันนี้นะถือว่าทำนิวไฮตลอด
ฮะ
นะฮะเป็นการทำสถิติเกือบทุกวันเลยนะฮะที่ผ่านมา
ฮะฮะ ครับ
นี่ก็ยังก็ยังเป็นอยู่นะก็ยังยังขึ้นอยู่นะฮะ
ครับ
ถ้าไม่ใช่อาการของเงินเงินบาทแข็งปัจจุบันนี้ผมผมว่าทะลุสองหมื่นไปแล้วนะฮะ
ประมาณสักสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นสองนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึงแต่ว่าเพราะเงินเงินบาทแข็งมากนะ
พอ พอเพราะกันบัตรแข็งไปประมาณสักสิบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าฮะ ครับเงินดอลลาร์อ่อนมาก
เงินดอลลาร์อ่อน
อืม
คนก็เลยมาเก็งกำไร
ฮะ
ทองคำกันใหญ่เพราะว่าทองคำเนี่ยมูลค่าไม่ค่อยตก
ครับ ครับ
นะครับแต่สัปดาห์นี้เราก็คาดว่าทองคำคงคงจะขึ้นต่อ
ก็ยังก็ยังขึ้นอยู่
จะขึ้นต่อนะครับแต่จะมีบางวันที่จะผันผวนลงบ้างนิดน้อยโดยสรุปทั้งสัปดาห์ก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้น
ครับ